สวัสดีจ้า พบกับสาวไข่แฟมิลี่ด้วยจ้า
สวัสดีครับ
ยังบ่ทันกลับห้องอยู่พี่น้อง
เจออีก
เจออีกจ้ะ บ่หลายปานไหนตัวนี้มีแต่ดอกอวบๆงามๆเอาบ่ต้องเอามาใส่
สวยๆทั้งนั้นเลยตัวนี้
จ้ะ นี่เลยบ่ต้องมี
จากบ้านนี่ ตรงอันนั้นไว้แล้ว เนาะ
ถอดได้ง่ายเนาะตัวนี้เนาะ ต้องใช้มีดก็ได้นะบ่ต้องเนาะดึงเอาเลย
เขี่ยไว้แล้ว
ปาด อ้วนขนาด
ปื๊ด ยังมาอีกไหม
ว่าเอาลวดมาต้อง
เห็นอยู่เนาะ
ดอกมันเลยใหญ่ปานค่ะ เอามีดบ่บ่เอาบ่
เก็บแล้วดึงไว้แล้วนี่วะ
ดึงไว้หมดเลย
เออ
อุ้ยก้านมันบ่หันปานไหนเนาะ
เออ มันจะ
เฮ็ดบ่ค่อยสมบูรณ์ตัวนี้
นะมัน
นึกว่ามันหันระบบมันใหญ่บ่ใหญ่คักเนาะ
ใหญ่มันฮ้อนน้ำแหละอากาศ
อ๋อเบิ่งดอกพุ่นน่ะพี่น้อง
จะใหญ่ขนาดนั้น
โพดโพ
ไป
มาทางนี้กัน จ้ะมีอยู่สองจุ่ม เราต้องเอาเสียมมาซักไว้ มาหมายไว้พี่น้องคนหาหลาย เรายังไปเอาเห็ดตัวหันอยู่เด้ โพดโพดดอกเนาะ
ดอกงาม
ดอกงามเนาะ ข้างในก็มีเด้อ มีดอกนึงเด้อครับ โอ้ ห้องมือทางเนาะดอกมันละฮะมันหล่น
โอ้ยพี่น้อง
สะอ่อนดอกพื้น
พี่น้องเบิ่งแล้วบ่ถูกใจหยังเม่นมาติชมได้เด้อพี่น้องเด้อ
อีกสามดอกเลย
ดึงแล้วครับ
อีกดอกนึงพอต้องสาวไข่เห็นแล้วอยู่ใต้ทางนี่ นี่เลยนี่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  นี่ มันขึ้นเลย ดี งามขนาด ดี หมดบ่
หมด
ไป บ่ต้องมาเห็นอีก ไปเอาจ้ะ ไปจ้ะ ไปเอาตัวคุณต่อจ้ะ บ่อนนึงมันบ่หลาย แต่มันดอกน้อยจ้ะตัวนี้ บ่ต้องเอาเสียมมาขุดเลยเด้อบัดนี้
โอ้ย
เจ้าเอาแล้วเนาะ บ่ต้องเนาะ
นี่มันเหลือ มันเหลือ
นี่มันออกนำหลังจ้ะ เหลือจะก็เจ้าเอา
เหลือ เนาะ ดอกงามงาม จุ่มมีหลายขนาด
เป็นจุ่มเลยเนาะ งามๆ อีกดอกหนึ่ง
ทางเทิงมีอยู่เด้
ใส่
เทิงสิ
ฝาก เทิงที่บ่ อ๋อ ฝากพี่ นี่บ่ต้องดอกนี่ จะเอาบ่หมด
ใส่
นี่ดิ
นี่
เออ
ผมบ่งาม
นี่อยู่ในห้องก็จะเอาจ้ะ
อีกดอกหนึ่งอยู่
นี่ดอกงามงาม
เห็นละ เดี๋ยวมาเห็นอยู่
ดี นี่ดีครับ เหมือนกันมันมีอย่างกินเนาะ ก้านมันจ้ะ มีอย่างกิน
หมดบ่ หมด ไปเอาเห็ดโคน
มีเห็ดโคนอีกบ่
เออ ต่อเห็ดโคน
ไปเอาเห็ดโคนอีก บ่กี่ดอกดอกจ้ะ โคนขาวพี่น้อง บานแล้วจ้ะ ปิ้งแจ่ว
มันใช้ได้อยู่เลย
ปิ้งแจ่วบ่าวตอง พอดีเลยคักนะนี่ มันบานแบบนี้
มันแซ่บได้บานเนาะ ไปแจ่ว
เป็นบานนี่เห็นเนาะ
เอา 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 ถอยไป ถอยไป
คุณหมอกมั่วอีกแล้วนะ ว่าเต็มกำเลย บ่กี่ดอก
บานเนาะ
หมด นี่จ้ะ ตะกร้าสองเฮาก็เต็ม สรุปแล้วเฮาได้สองตะกร้ามัน
สองตะกร้าพี่น้อง เอ้า
คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่หน่อยเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ไปเมือบัด